เราจะได้พูดคุยกับแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งท่านมีประสบการณ์ในเรื่องราวของโรคร้ายเป็นถึงมะเร็งตับนะครับ แต่ทุกวันนี้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ ท่านเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีมากมายนะครับ เป็นคนที่ทำธุรกิจเป็นเงินเรือนแสนเรือนล้าน แต่ว่าวันนี้ต้องกลับมาใช้ชีวิตง่ายๆ เพื่อที่จะรักษาโรคมะเร็งที่อยู่กับตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับคุณจีรกิตติตังคธัชครับ สวัสดีครับคุณจีรกิตติครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ก่อนอื่นผมต้องแนะนำสถานะทางสังคมของคุณจิรกิจก่อน นายกสมาคมพ่อค้าเพชรแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นคนไทยคนเดียว ที่กษัตริย์เบลเยียม แต่งตั้งให้เป็นอัศวิน เพราะฉะนั้นนี่คืออัศวินกษัตริย์เบลเยียมคนเดียวในประเทศไทย
เมื่อประมาณ ปลายปีเดือนธันวาของ 08 ผมไม่ได้ป่วยอะไรอยู่เฉยๆไปตรวจร่างกายนะฮะ ตรวจร่างกายเพราะว่าผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็น 40-50 ปีเลย กินหนักมากแล้วก็ วันนั้นพอดีโทรมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบตื่นเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจดู ไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็ไปตรวจทุกอย่าง ตรวจไปตรวจมาหมอบอกว่า มันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะผมไม่ได้เจ็บปวดไม่มีอะไรเลย ก็ไป ทำ ไปตรวจไอ้อะไรก่อนอุลตราซาวด์ก่อนอุลตราซาวด์ก่อนบอก อุลตราซาวด์เสร็จมันบ่งชี้ว่าใช่เจาะเลือดก่อน ผลตัว AFP อะไรเป็นนะตัวค่ามะเร็งเป็นแล้วก็ไปทำอุลตราซาวด์ก็เป็น ก็เลยไปทำ MRI อีกทีหนึ่งกระบวนการทั้งหมดเดือน2 เดือนกว่าจะรู้หมดทุกว่าเป็นแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดี ก้อนนั้นประมาณ 2.4 คูณ 1.8 คูณ 3 หรือไงประมาณนั้นนะก้อนนี้ หมอบอกคุณจิรกิจคุณโชคดีมากนะครับ คุณ มีก้อนหนึ่งที่ตับ แต่ผมไปเจอมันก่อน ผมบอก หมอว่าผมเป็นมะเร็งแล้วถามว่าผมโชคดีได้ไงล่ะบอกโชคดีครับเพราะว่าที่ตับนี่มันเร็ว เดือน2 เดือนมันไปเลย ถ้าคุณไม่เจอมันช้ากว่า2 เดือนคุณไปเลยอาจจะไม่ทันก็ได้ โชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอ ผมก็ได้ไปผ่า กว่าจะได้ผ่าประมาณจองโรงพยาบาลไปผ่าที่จุฬาก็ประมาณปลายเดือน กุมภาก็ถือว่าเร็วฮะ2 เดือนนั้นผ่า แต่ช่วงนั้นมันหมอข่มขู่ผมจนน่ากลัวมากหมอคุณห้ามเดินผมจะไปเดินไปอเมริกาบอกคุณไม่ต้องไปไหนเลย คุณเวลานับ เดือน2 เดือนเองไม่ได้เป็น6 เดือนนะถ้าคุณไม่ทำคุณอาจจะไปเลยก็ได้ พอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลย ให้มาตรวจทุกๆ3 เดือน MRI ก็ไปตรวจมาครั้งที่3ครึ่ง3เกือบนี่ใกล้จะครั้งที่4แล้วฮะ แต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยหรือต้องกินไอ้ตัวนี้นะ มันคนกินหาเยอะมาก ไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ ผมเชื่อเขาแล้วแต่จะกินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะแต่ก็เป็นคนดีนะส่งให้ทุกเดือนเลย นะก็กลัวว่า ผมจะไปซะก่อนหรือไงไม่ทราบนะก็พยายามต่ออายุผมให้ส่งมาทุกเดือนก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่67ครึ่ง ผมกินของพี่เชษมาประมาณเขาก็จะว่า 7-8 เดือนได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพี่เชษอยู่นะฮะก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับผมนี่ผมก็ คงจะ ฝากไว้กับพี่เชษแล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพี่เชษคนเดียวนะครับขอบคุณครับ
คือโดยปกติเนี่ยตับเนี่ยมันงอกได้นะฮะเราสามารถตัดออกประมาณ2 ใน 3เหลือนิดเดียวมันสามารถงอกได้ภายในไม่กี่อาทิตย์นะฮะ ทีนี้เข้าใจว่าหมอตัดเนี่ยตัดเฉพาะไอ้ก้อนใหญ่ที่มันน่ากลัวออกนะฮะไอ้ก้อนเล็กๆนี่เขา มันกระจายมันตัดไม่ได้ถ้าตัดก็คือหมดตับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก้อนเล็กๆนี่ มันอาจจะคือหมอเขาอาจจะมองดูที่เขาสั่งให้ไปตรวจเป็นประจำเนี่ยนะฮะถ้ามันเกิดขยายเมื่อไหร่เขาอาจจะเริ่มให้คีโมหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ขยายมันอยู่กับที่ก็ไม่ต้องให้อะไรนะ
ได้ข่าวว่าเป็นนักดื่มเหรอคะ ต้องเริ่มต้นอย่างนี้เลยเป็นนักดื่มใช่ไหมคะ
ใน เป็นอดีตแล้วครับอดีตแล้วครับ
อดีตเป็นนักดื่ม
ผมดื่มเยอะมากครับ
ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็วันละขวดได้นะครับ
ว้า
โอ
ว
้
ไม่ร้อนคอเผาๆไปหมดเลยเหรอคะ
ผมว่าไม่นะครับ
ตอนนั้นรู้สึกว่ามันอร่อยนะคะ
นั่นคือตั้งแต่วัยรุ่นเลย
ตั้งแต่ เริ่มทำงานหรือก่อนจะจบก็เอาละ
20 กว่าว่างั้นเถอะ 20
10
แต่ในขณะที่ดื่มก็มีการตรวจสุขภาพประจำปี
ก็ตรวจอยู่เรื่อยครับ
ตรวจอยู่เรื่อยมีอาการอะไรไหมครับ
ครับ ก็ไม่มีครับไม่มี
ไม่
ไม่เคยมีอาการอะไรก็
โอ้
ส่วนใหญ่คือก็สงสารตัวเองอะนะ
ครับ
บางทีเมามากๆตอนเช้าก็ทรมานมากแต่งานมันเยอะ
มันแห้งใช่ไหม
ต้องทำแต่เช้าครับครับ
แห้งแต่มึนหัวแค่ไหนก็ต้องไปทำงาน
เหมือนหัวผมอาหารเช้าผมคือยาหอมชงร้อนๆทุกเช้าเลย ลูกน้องรู้
เหมือนคนแก่เลยใช่ไหมกินยาหอมทุกเช้าเนี่ย
แต่ตามมันไม่ได้แก่
เออ
พอนั่งโต๊ะก็ยกยาหอมมาแล้ว
นั่นสิแต่เด็กแต่ลูกน้องก็จะดูว่าเจ้านายยังไม่แก่เลยทำไมต้องกินยาหอมทุกวัน
ครับ ไม่ ครับก็เขาคงรู้ครับทำอะไรมา
อ๋อแต่ทุกเช้าก็จะบ่นทุกเช้าทุกครั้งเลยนะฮะรู้งี้ไม่ดื่มแล้ว
ไม่บ่นครับ
ไม่บ่นด้วยฮะ
ผมก็รู้สึกยอมรับแล้วก็พึงพอใจกับ
โอ้
ใน
เขาดื่มทุกวันจะเขาจะบ่นทำไม
ชีวิตที่ผ่านมา
เขาก็ดื่มกลางคืนตอนเช้าก็ยาหอมกลางคืนกินเหล้าตอนเช้ายาหอมไง
โอ้โหแล้วมันจะมีความสุขไหมฮะ
ใช่ไหมใช้ชีวิตแบบนี้
อันนี้ผมขอเพิ่มนิดนึงนะฮะไอ้เดิมนี้มันไม่ชอบรสไม่ใช่รสชาติของเหล้าหรืออะไรที่อาการที่มัน
ครับ อ่าฮะ
แล้วเราจะชอบมันตรงไหนคะ
คือเพื่อนฝูงที่เดิมด้วยกันเวลาบรรยากาศ
อ๋อ
อืม
สังคม
สังคมด้วยธุรกิจด้วย
ครับครับ ครับครับ
นะฮะ
อ่ะ
ก็
อ่า
เอาล่ะทีนี้วันที่รู้สึกตัวว่าเฮ้ยไม่ไหวต้องขอตรวจเป็นเรื่องเป็นราวจนรู้ว่ามีโรคร้ายนั้นตอนนั้นอาการเป็นอย่างไรจึงตัดสินใจว่าไม่ได้แล้วต้องขอเป็นเรื่องเป็นราวซะหน่อยหนึ่ง
อาจารย์ถามอย่างกับมีโพยนะครับ
ไม่ได้คือคนเรา
คือ กำลัง คนชอบโจมตีผมเรื่องกินเหล้ามาก
อ่าอ่า
อ๋อ
อย่างยกตัวอย่างเวลาไปงานศพเพื่อนก็ทีนี้ตายปีละคนสองคนนะรุ่นนี้แล้วอะนะ
อ่า อ่า
เฮ้ยทำไมมันตายวะไม่ได้กินเหล้าสักหน่อย
อ่า
ผมก็บอกเฮ้ย
อ่า
ไอ้นั่นไม่ควรตายคนนี้ควรตายใช่ไหม
<laughs> มีย้อนมีย้อน
ไปทีไรผมชักโกรธเหมือนกันนะทำไมไอ้นี่มันตายเร็วไม่ได้กินเหล้าสักหน่อย
อันนี้กินเหล้าสักหน่อย
เขาบอกรุ่นนี้นี่เพื่อนเพื่อนกินหายากเพื่อนตายหาง่าย
มันว่าทำไมไอ้
ถูกต้อง
จางมันไม่ไอ้จางไม่ตายทักทีอะนะ
รุ่นพี่นี่แหละ
ครับ
อ่าฮะ
ไม่กล้าพูดออกมาผมเลยคืออย่างนี้ครับวันนั้นผมเมามากๆนะมีคืนหนึ่งเมามากเลยเมาตอนเช้าโอ้โหร่างกายโทรมมาก
อ่า
ก็อายุก็มากแล้วก็กลัวจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ตื่นแต่เช้าเลยเดินเข้าไปในกรุงเทพคริสเตียนหมอช่วยตรวจสุขภาพหน่อย
ไปหาหมอ
ครับ
เพราะเมื่อคืนหนักมากผมกลัวอะไรชำรุดเลย
ขอดูข้างในหน่อย
อ๋อยังมี
ครับ
เป็นห่วงสุขภาพตัวเองฮะ
ก็เป็นห่วงอยู่เรื่อยครับเป็นห่วงอยู่เรื่อย
ไม่คืออาการมันเริ่มผิดปกติรุนแรงอ่ะใช่ไหม
ครับมันเมาแล้วก็รู้สึกมันจะรุนแรงก็เลยมันมึนมากนะแห้งมากๆก็เลยเดินเข้าไป
ครับ
ก็ตรวจเช็ค normal ไปไม่เป็นไรหมอบอกสงสัยมีก้อนอะไรอยู่ที่ลำไส้ใหญ่อะเนาะ
อ่า
อื
ก็ไปอุลตราซาวด์ซะ
ม ครับ
ก็อุลตราซาวด์เสร็จก็ โยงไปถึง MRI ไปเรื่อยๆปรากฏมันไม่ใช่ก้อนลำไส้ใหญ่แล้ว
อ่าฮะ
อ่า
คือสแกนลึกไปเรื่อยๆเลย
ก็เลยไปเจอมีอยู่ก้อนหนึ่งที่ตับ
ทีนี้อยู่ที่ตับแล้วเป็นเรื่องแล้ว
หมอก็บอกผมจะไปอเมริกาบอกคุณห้ามไปไหนแล้วมันเรื่องของไม่กี่วันแล้ว
อ่า
คุณต้องรีบๆจัดการซะ
อืม
อ๋อ
ไม่ ก็เริ่มจากอันนั้นนะครับก็เลย
ครับ
พี่เชษก็ไม่รู้เรื่องอะนะถ้ารู้คง
อ่าฮะ
จากผมกินยาแล้วก็ไม่ได้กินยาพิเชษนะก็ไป
อ่า
ตรวจมาตัดสินใจไปผ่าตัด ผมผ่าเมื่อเดือนกุมภาปี
อ่า
ครับ
52ครับ ปี52หมอก็บอกว่า
ผ่าก้อนเนื้อที่ตับออก
ครับก็ตัดไป1/3นะฮะ 1/3หมอก็บอกว่า
อืม
คุณจิรกิจผมทำมาเป็นหมื่นๆเคสแล้วนะหมอดังมากนะหมอบุญชูที่จุฬานะแล้วคุณผมมั่นใจมากนะแต่ก็อาจจะพลาดได้ ทำใจไว้ผมก็เราก็ผ่านมาทุกอย่างแล้วไอ้เรื่องตายไม่กลัวอยู่แล้ว
ครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
60 ตอนนี้มัน66เลยมัน
ก็เพราะตอนนั้นท่านเลยวัย
2 ปีครึ่ง
ปี
เกษียณแล้ว
63 63
ถ้าพูดถึงว่าถ้าเกษียณคือเท่าทุนก็คือกำไรแล้วล่ะ
อ่า
ผมไม่มีเกษียณแล้วครับชีวิตผม
นักธุรกิจอะนะฮะเออ
ไม่ถึงคนบางคนเขาคิดอย่างนี้ไงถ้าอยู่ถึง60เนี่ยเท่าทุนแล้ว
ครับ ใช่
คือผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำมามันเกินทุนอะนะ
มันเกินทุนแล้วกำไรแล้ว
ทั้งให้ครอบครัวให้ตัวเองให้สังคมให้โรงเรียนให้
อืม
ไอสถาบันต่างๆที่
ครับครับ
ผมว่าผมทำไว้
คือพูดง่ายๆว่าทำงานคุ้มค่าความเป็นคนแล้ว
อืม
ผม evaluate เองนะ
ครับครับ
ไม่ทราบพิเชษเสียดายกัน
ก็ไม่เป็นไรคนเรา self esteem นะมีความพึงพอใจในตัวเอง
ก็คือไม่เสียดายแล้วตอนนั้น
ไม่เสียดายไม่เสียดายคือก่อนผ่าตัดก็ไม่เสียดาย
ครับ
เตรียมใจละ
เตรียมใจแล้วก็โชคดีหมอนัดผ่าตัดอีก2 อาทิตย์เพราะหมอบุญชูนี่งานเยอะมากอยู่ๆแกโทรมาบอกพรุ่งนี้มีคนนัดผ่าตัดแต่ยกเลิกไปรีบๆมาซะ
อ๋อ
โทรมา 3-4 โมงผมก็ไปเย็นนั้นเลย5 โมง ตอนเช้าก็ผ่าเลย
เตรียมตัวรุ่งขึ้นจะผ่า
ครับ ผ่าเสร็จก็หมอบอกก็ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วฮะแต่ผมให้ความมั่นใจคุณได้3 ปี มินิมัม นะเกินนั้นผมตอบไม่ได้ นะครับ
อ๋อคือภายใน3 ปีเนี่ยไม่เป็นอันตรายละ
ไม่เป็นไรเพราะว่าคนไข้ผมเนี่ย2 ปีก็มี3 ปีก็มี5 ปีมี10 ปีก็มีพูดอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
ผมว่าก็ไม่เป็นไรกี่ปีก็ได้ผมรับได้หมดแล้วนะ
แล้วตับมันงอกได้นี่
ตับมันงอกได้ครับทีนี้ ไอ้ส่วนที่คน
แต่รุ่นนี้ <laughs> อาจจะช้าหน่อยนะอาจารย์
ก็ฮะก็ไอ้ที่ไอ้มันงอกนี่เราไม่ค่อยห่วงมันนะ
ครับ
เราห่วงไอ้ที่ของเดิมมันจะไม่ยอมไปให้หมดเลย
อ๋อไอเนื้อร้ายตัวนั้น
อ๋อคือไอ้ก้อนใหญ่ตัดไปแล้วแต่มันจะมีก้อนจุกจิกจุกจิกอยู่
ก็ ทุกวันนี้ต้องเฝ้าดูว่ามันจะกลับมาเคาะประตูหรือเปล่าหรือไงยัง
โตมาอีกไหม
ทีแรกก็หลังผ่าตัดก็ทุกๆ3 เดือน ก็ไปทำ MRI
กับ
แล้วก็ทำไอ้ CT scan 2 อย่างเลยก็เจาะเลือดอะไรแบบทุกๆ3เดือน
CT สแกนครับ ครับ
ค่ะ
ก็ทำมาตลอดตอนนี้มันกี่เดือนละ2 ปีกับ5 เดือน6 เดือนแล้วนะ
อืม
ก็ปาเข้าไป30 เดือนแล้ว
ก็เพราะที่หมอก็ให้ไว้ก็กำลังจะถูกต้องอยู่แล้ว
ก็ นะถูกต้องก็ไม่น่าจะผิดนะ ทีนี้ก็ไปเช็คทุกๆ3 เดือนก็ไม่มีอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะก็เมื่อเช้าก็เป็นครบกำหนดไปทำ แต่ผมยัง ไม่รู้ผลจนกว่าอาทิตย์หน้าหมอมาอ่านไอ
ฮะ
อืม
เทสที่ทำวันนี้ก่อนนะ
ฮะ
ครับ
เมื่อเช้าไปเจาะอะไรฉีดยาเพื่อทำ CT scan
ก็คือมีตรวจเป็นประจำหลังจากที่
ฮะ
ครับ
ผ่าตัดไปแล้ว
ครับครับแต่โซฟาก็ไม่มีอะไร
ครับ
ไม่มีอะไรก็ หลังจากผ่าตัดแล้ว พิเชษเขาก็รู้ว่าผมเป็นก็รีบบอกยาตัวนี้ดี
ฮะ
ครับ
นะเอาไปกินซะ ยาตัวนี้ที่ผมรู้มาคือเราให้ลดความอ้วนเมื่อสมัยก่อนนะอยู่ขยายมาเรื่องมะเร็งผมก็รู้จักเนี่ยคราว
อืม
มันเป็นอาหารเสริมค่ะ
นี้แหละ
อ่า
อ๋อใช่ใช่อาหารเสริมอาหารเสริมขอโทษที
ครับ
มันไม่ใช่ยาเป็นอาหารเสริม
อาหารเสริมครับอาหารเสริมอาหารเสริมครับก็ เรื่องของเรื่องคือก็กินมาตลอด ครับก็ถึงทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่
รู้สึกดีขึ้นไหมคะ
ก็ผมรู้สึกดีอยู่แล้วฮะแต่คนรอบตัวเขารู้สึกมากกว่าผมอีก
อืม
ฮะ เขาบอกว่ายังไงครับ
เขา ว่าทำไมดูไม่ใช่คนป่วย
ดูไม่เหมือนคนมีโรคมะเร็งมาก่อน
เหมือนน้องที่แต่งหน้าผมเมื่อกี้นี้สองคนอะนะ
ฮะ
อ่า
เขาบอกวันนี้มาพูดเรื่องอะไร
<laughs> ดูไม่เหมือนเป็นคนป่วยมาก่อน
ผมบอก ผมป่วยเป็นโรคมะเร็งเขาบอกดูไม่ออกเลยนะ
อ่า
เออ
ก็เคยป่วยดีกว่านะมันไม่ได้
อ่า
ครับเอาเคยป่วยนะฮะอ่า
เป็นแล้วอะนะเคยป่วยครับก็
นี่ทานนี่บิมมาได้นานแค่ไหนแล้วครับ
หลังผ่าตัดสักเดือนสองเดือนพอพี่เชษฐ์รู้ข่าวก็บังคับให้ผมกินอะนะ
อ่าฮะ
ผมกินเลย
แล้วหลังจากนั้นการไปตรวจทุกระยะ3 เดือน
ครับก็ไม่มีพบอะไรก็
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่เกิดขึ้นก็
อ่าฮะ
สำคัญคือ ร่างกายตอนนี้เปรียบเทียบตอนผ่าตัดใหม่ๆเลยนะ
ครับ
ดีกว่าเก่า
อ่า
แล้วสำหรับผมนี่ผมว่าดีกว่าก่อนผ่าตัดเพราะว่าก่อนผ่าตัดมันโทรมจากกินเหล้ามาก
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้มัน
อ๋อ
ทีนี้ตอนนี้นอกจากรับประทานบิมแล้วเนี่ย
ครับ
มีวิธีการดูแลตัวเองอย่างไรสำหรับคนที่เคยผ่านการเป็นมะเร็งมาแล้ว
ผมก็ตอนนี้ ไม่ใช่หมอสั่งแล้วหมอบอกว่าเรื่องอาหารตามสบายแต่ลูกๆเขาไม่ยอมอะนะ
ครับ
ให้กินแต่ผักกับปลา
อ๋อให้ทานเนื้อสัตว์
แล้วก็ห้ามของทอดห้ามของหวาน
เนื้อสัตว์เล็กเลยนะฮะ
ผมก็แอบขี้โกงบ้างนะไม่เข้าไม่อยู่
<laughs>
ก็กินบ้างนะ
ชีวิตคนเราเนาะมันยังไม่ตายมันก็อยากมีความสุขถูกไหม
เออ
ก็เล็กๆน้อยๆก็
อืม
แต่ที่ อย่าขาดอย่างเด็ดขาดเลยก็คือเรื่องการดื่ม
อ๋อเด็กอันนี้หมอสั่งครับ คุณอย่าไปยุ่งกับมันอีกเลยแต่ผมก็คิดว่าควรจะ
อ่าฮะ
ทำใจได้ไหม
ได้ครับผม คืออาจารย์เสรีสมัยก่อนผมดื่มหนักมากๆอะนะ
อืม
ครับ
เข้าพรรษาผมหยุด3 เดือนแต่ผมนั่งในบาร์ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงตี 1 ตี 2เหมือนที่เดิมอยู่
แต่ไม่ดื่ม
ผมต้องการท้าทายตัวเองว่าทำตัวได้หรือเปล่า ใช่ครับเข้าพรรษาผม3
อ๋อ
เดือนทำตัวงั้น
เมื่อเราทำได้ใน3 เดือนนั้นมันก็ต้องทำต่อเนื่องได้สิคะ
ก็มันก็ยังมีความสุขอะไรหรือ
เล็กๆน้อยๆอ่ะ
อ๋อ
ก็ที่เรายังคิดว่า
บรรยากาศบรรยากาศ
ยังน่าจะตักตวงมากำไรชีวิตไว้ก่อนนะ
อืม
แล้วก็ ทีนี้ไอ้การที่มาป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยจะไปโทษเหล้าอย่างเดียวผมก็ไม่ถูกนะเพราะว่า
ครับ
หลายๆคนที่ไม่ได้ดื่มเหล้าก็เป็น
อืม
หลายๆคนที่ไม่ดื่มเหล้าก็ตายเพราะมะเร็งก็มี
มันก็แล้วแต่ตรงไหน
อ่ะถ้าอย่างนี้คุณจิรกิติสันนิษฐานว่าตัวเองเป็นเพราะอะไร
มันแล้วแต่ตรงไหน
แต่ตัวผมเองเนี่ยนะถ้าผมจะเป็นอะไรอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่มะเร็งนะผมก็โทษเหล้าเพราะว่าชีวิตผมมีทำเร็วอย่างเดียวคือเรื่องเหล้า
อืม อ่า
อ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็ง
อ๋อ
จะที่ไหนผมจะโทษเหล้าอย่างเดียวถ้าผมเป็น
ลำไส้ใหญ่ มันอาจจะมาจากอย่างอื่นได้แต่ถ้าเกิดตับเนี่ยยังไงมันก็
ครับ เหล้า
เล่าล่ะ
เออต้องมีสารพิษเข้าไป
คือถ้าผมจะปวดหัวปวดท้องไงผมก็โทษเหล้าอย่างเดียวแหละครับชีวิตผมนะเพราะอย่าง
<laughs>
แต่ดีนะคะ
อื่นผมไม่ได้ทำอะไร
ดีนะคะที่คิดโทษเราเนี่ย
อืม
มันจะได้มีความรู้สึกรังเกียจมันเพราะมันเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดปัญหา
ก็มันก็ให้ ความรู้สึกในด้านดีกับผมมาเกือบตลอดชีวิตนะ
อ่า
ในผมไม่ได้ส่งเสริมคนอื่นมาทำตามผมนะ
อ่า
แต่สำหรับตัวผมเองนะจะผิดจะถูกเราก็
อืม
มีความพอใจกับได้ทำงาน
แต่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะว่าในที่สุดก็ตัดใจได้แม้ว่าจะหนักมาก่อนขนาดนั้น
อืม ครับ เห็นบอกว่าสุขภาพตอนนี้เนี่ยดีกว่าก่อน
ดีกว่าฮะดีกว่าทีนี้ผมก็ยัง
เช่นอะไรบ้างครับลองเล่าให้ฟังได้ไหมครับคุณเชษฐกิติ
คือ ผมว่ามันหลายๆอย่างนะทาง physically ผมว่ามันดีขึ้น
อืม
เพราะว่าไม่มีไอสารพิษแอลกอฮอล์เข้าไปเลย
คือเชิงกายภาพก็ไม่มีอะไร
อ่าฮะ
ไม่มีอะไรนั่นแหละแล้วก็
ที่เป็นปัญหา จิตใจ
จิตใจมันก็ดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้พอเราป่วยเสร็จเราก็ รับภาระงานน้อยลง
อ่า
พยายามทิ้งมั่งวางมั่ง
อืมอืมไม่เครียดกับงานบ้าง
นะฮะแล้วก็ มาคิด คนเราตอนนั้นรู้ว่าจะตายแล้วนะ โอกาสจะตายมันมีก็มันคิดย้อนถึงชีวิตเรา ก็คิดอะไรต่ออะไรก็ปล่อยวางไปหลายเรื่อง
อืม
นะ
อืม
บางเรื่องที่ว่าเราไม่ควรไปคิดเรื่องนี้มันมีเวลาคิดออกไปหลายเรื่อง
อืม
ครับ
พอดีแล้วผมไปผ่าตัดแบบเร่งด่วนก็ห้องก็ไม่มีผ่าเสร็จผมก็ไปนอนห้องรวมกับคนไข้50-60 คนที่จุฬาลงก้รณ์นะ
โอ อืม
ใช่ไหมผมก็มาดูชีวิตคนอื่นรอบตัวผมนะ
อ่า
เขาก็มนุษย์เหมือนเรา
ครับ
ก็เราเคยขออนุญาตเราเคยใช้เงินเยอะแยะไปหมดไม่คิดเลยนะที่เราก็มาต้องใช้ชีวิตแบบนี้ผมก็มีความภูมิใจที่
อ่า
ได้ความรู้สึกเหมือน
เพราะไอ้ห้อง50คนนั้นท่านในอดีตจะเรียกห้องคนไข้อนาถานะฮะ
นั่นนะ เขาเรียกอนาถาครับ
แต่ปัจจุบันก็เรียกสามัญละ
ครับ เดี๋ยวนี้เรียกคนไทยธรรมดานะ
ไข้สามัญแต่เมื่อก่อนเขาเรียก
สามัญ
อืมนะฮะ
เรียกอนาถาครับ
อนาถา
ก็ยังมีน้องสาวบางคนมาถึงก็ร้องไห้ว่าทำไมต้องอยู่ห้องอย่างนี้ใช่ไหมผมว่า
ครับ
ไม่ต้องไปหาห้องให้ผมผมอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกัน
อยากสัมผัส
ก็มันดีอ่ะความรู้สึกมันดี
อืม
มันดี
อืมเอาล่ะจากตรงนี้ไปเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากบอก เรื่องของ คนที่ ป่วยเป็นโรคหรือคนที่กำลังจะเผชิญอยู่กับเรื่องของสุราที่มันจะคล้ายๆพฤติกรรมของคุณจิรกิติ
ฮะผมว่าเมื่อกี้ผมก็ ไม่ทราบว่าที่พูดไปมันเหมาะสมหรือเปล่านะผมตัวเองมีความชื่นชมกับชีวิตที่ได้กินเหล้าเมามาเยอะแยะ
ครับ
แต่ทีนี้ก็อยากจะฝากว่ามันไม่ใช่เรื่องดีนะถ้าใครฟังผมอยู่ไม่ใช่เรื่องดี
ในที่สุดก็ชีวิตก็มียูเทิร์น
ไม่ใช่เรื่องดี ก็มียูเทิร์นครับก็ ไอยูเทิร์นนี่ ถึงแม้เหล้าเป็นตัวร้ายสำหรับผมแต่มันก็ทำให้ผมไปตรวจเช็คจนเจอมะเร็งอะนะ
ครับ
ที่ไปเจอมะเร็งตัว AFP เนี่ยตัว alpha fetoprotein เนี่ยนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมขึ้นไปเป็นร้อยนะตอนเจอนะขึ้นไปร้อยซึ่งมันควรจะ
อ๋อ
แต่คนปกติเขาไม่เกิน10นะ
ไม่เกิน8หรือ10นะร้อยครับ พอตอนนี้ก็อยู่ประมาณ2 หรือ 3อะนะ
โอ้โหต้องอย่างนี้ต้อง
2 หรือ 3
เออนะฮะจิตใจด้วยนะครับอันนี้
แฟ้มบุคคลปรบมือให้
ก็ ผมว่าจิตใจนี่สำคัญก็
ครับ
ที่อาจารย์เสรีถามว่าคนอื่นถ้าเป็นโรคนี้ทำยังไงผมว่าจิตใจต้องทำใจให้ได้ก่อนนะ
คือทุกคนไม่ว่าเป็นโรคอะไรก็ตามกำลังใจสำคัญที่จะทำให้
ครับ ครับ
ครับ
ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้
ครับครับ
และตอนนี้ยังคงรับประทานบิมอยู่เสมอไหมคะ
ครับครับครับก็ยังทานอยู่เพราะว่า
เอา
ก็รู้สึกก็พอใจกับผลของบิมตัวนี้นะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็ อยากจะไม่อยากให้พี่เชษโกรธผมอะ
<laughs> เพื่อนรักกัน
เพื่อรักกัน
เออ
นะเลย
แม้แต่อาจารย์พิเชษที่อาจารย์พิเชษทำตรงนี้เนี่ยนะ
ครับ
เราเคยพูดอยู่เสมอว่ามันเป็นเรื่องของกุศลที่ทำให้กับมนุษยชาตินะฮะเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเราสามารถทำร่างกายของเราให้แข็งแรงได้และจิตใจสบายได้มันก็คือความสุขอันเป็นกำไรของชีวิต
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้น Operation BIM เนี่ยไม่ใช่เป็น Operation ทางด้านการพาณิชย์อย่างเดียวแต่เป็น Operation ทางด้านของการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติซึ่งเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับโครงการนี้มีความภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของการที่ได้ทำดีกับมวลมนุษยชาติรวมทั้งรายการของเรา
อืม ครับ ใช่
ที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วเรานำเอา testimonial หรือบุคคล ซึ่งอย่างคุณจิรกิติเนี่ยนะคะที่ได้เจอกับตัวเองแล้วก็มาเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็เป็นกุศลอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเกิดความมั่นใจ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณจิรกิตินั้นก็อยากจะบอกได้เลยนะครับว่า เราไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์จาก Operation BIM เข้าไปรักษา แต่ว่าเราใช้เป็นอาหารเสริมที่จะทำให้เกิดสมดุลในร่างกายนะฮะคือคนเราเนี่ยในร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่บางครั้งมันก็ขยันเกินเหตุบางทีมันก็ขี้เกียจเกินไปบางทีมันก็มีมากเกินความจำเป็นแต่บางทีมันก็มีน้อยไม่เพียงพอต่อความจำเป็นแต่ว่าผลิตภัณฑ์จาก Operation BIM นั้นเนี่ยจะปรับสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ที่ขยันเกินเหตุใกล้ขยันพอประมาณที่ขี้เกียจใกล้ลุกขึ้นมาทำงานซะบ้างที่มีมากเกินไปก็ลดจำนวนตัวเองที่มีน้อยก็จัดทับกันสมัยเพื่อให้มีจำนวนเพียงพอและในที่สุดร่างกายของเรานั้นก็อยู่ในสภาพของการที่มีภูมิคุ้มกันที่มีสมดุลเหมือนอย่างเช่นคุณจิรกิติที่กำลังอยู่ในสภาพในปัจจุบันนี้เชื่อได้ว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายนั้นเนี่ยอยู่ในสภาพสมดุลแล้วไม่มีอะไรที่จะมารบกวนที่ทำให้เกิดเป็นปัญหาได้จึงทำให้หน้าตาของคุณจิรกิติกล้องลองจับดูสิครับ เป็นหน้าตาที่สดชื่นสดใส อย่างที่คุณจิรกิติบอกเองว่าดีทั้งกายภาพและจิตใจใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับอาจารย์ครับ
ละครับนี่แหละครับ
ครับ
คือเรื่องราวที่เราอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมได้รับรู้นะครับเรามานั่งทำรายการกันตรงนี้บอกได้เลยว่าถ้าให้เราพูดถึงความดีความงามของผลิตภัณฑ์จาก Operation BIM โดยไม่มีจะประจักษ์พยานเป็นตัวเป็นตนเป็นคนที่เคยได้ใช้จริงและมีประสบการณ์ที่ดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตจริงรายการนี้จะพับทันทีและจะไม่มีรายการนี้มาโผล่หน้าจอนี้อีกเลยแต่ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เพราะเราทำด้วยความมั่นใจและเชื่อว่าเป็นกุศลกับผู้คนทั้งหลายที่ชีวิตนั้นกำลังเจอกับความทุกข์ยากลำบากบางประการครับ
ครับวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณคุณจิรกิติตังคทัศน์นะครับที่ได้มาเล่าประสบการณ์ในเรื่องราวของปัญหาโรคมะเร็งตับกับ Operation BIM ของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ